สาเหตุที่สามีเบื่อภรรยาส่วนมากมักจะมาจาก 5 สิ่งนี้ คู่รักใดที่กำลังเผชิญกับสิ่งเหล่านี้อยู่ จงปรับตัวให้ได้นะ เพราะไม่เช่นนั้น ชีวิตคู่ของคุณอาจจะไปกันไม่รอด 1. ทำตัวเป็นแม่มากกว่าภรรยา ก็คือจะเป็นภรรยาประเภทที่ว่า คอยสั่งนู่นสั่งนี่ บงการทุกอย่างในชีวิตของสามี สามีทำอะไรก็ไม่เคยถูกใจ บอกไว้ตรงนี้เลยว่า ผู้ชายที่เขาเป็นผู้นำครอบครัว เขาจะไม่ชอบให้ใครมาบังคับ เพราะฉะนั้นการพยายามจะไปควบคุมชีวิตสามี มันไม่ใช่ผลดีต่อชีวิตคู่แน่ๆ และยังรวมไปถึงการที่ภรรยาพูดมาก บ่น นินทา สามีที่เจอภรรยาแบบนี้
แล้วค่อยไปปรับ
มันก็เกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายได้เหมือนกันนะ 2. จับผิดสามีอยู่ตลอดเวลา
มันกว่าจะได้คะแนน
จะบอกว่าไม่มีใครชอบให้คนอื่นมาจับผิดหรอก สามีของคุณก็เช่นกัน ไม่ใช่ว่าเขาจะทำอะไรไปไหนกลับบ้านดึก คุณก็ระแวงเขาไปหมด คิดแต่ว่าเขาไม่ซื่อสัตย์ไปมีผู้หญิงคนอื่น มันจะดีกว่าไหม ถ้าคุณถามเขาแบบตรงๆ ถามไปโดยใช้เหตุผล ใช้ความเชื่อใจ ไม่ใช่ทำตัวเป็นนักสืบคอยจ้องแต่จับผิด ถ้าสามีของคุณเจอแบบนี้บ่อยๆ เขาก็น่าจะอึดอัดมาก ถึงแม้ว่าสามีเขาจะรักคุณมากแค่ไหน เขาก็เบื่อได้นะ เพราะผู้ชายแม้จะแต่งงานมีครอบครัวแล้ว ก็ยังคงมีโลกส่วนตัวที่สูง และอยากมีพื้นที่ส่วนตัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นภรรยาก็ควรเคารพพื้นที่ส่วนตัวของสามีด้วย 3. เจ้าอารมณ์ หงุดหงิดง่าย เอาแต่ใจ อะไรๆก็ใช้แต่อารมณ์ไปหมด ไม่ว่าสามีจะทำอะไรที่อาจจะเกิดความไม่พอใจขึ้นมา ก็เหวี่ยงก็วีนใส่ทันที สำหรับผู้ชายแล้ว บางครั้งเขาอาจจะชอบแกล้ง แล้วคุณก็คิดเป็นจริงเป็นจัง พาลใส่เขา และมันจะทำให้เขาไม่กล้าที่จะเล่นอะไรกับคุณอีกต่อไป จนทำให้ความรักมันจืดจางและน่าเบื่อ 4. ตามติดทุกที่จนทำให้สามีอึดอัด บางครั้งสามีเขาก็อยากมีเวลาไปไหนมาไหนกับเพื่อนบ้าง เพราะไม่ได้เจอกันนาน อยากคุยในเรื่องที่ฝ่ายหญิงไม่ต้องรู้ แต่คุณก็ตามติดสามีไปทุกที่ ไม่ให้พื้นที่ส่วนตัวสามีเลย ก็เข้าใจนะว่าชีวิตหลังการแต่งงานคือการต้องอยู่ด้วยกัน แต่มันก็ต้องมีระยะห่างที่เหมาะสมด้วย ไม่อย่างนั้นมันจะรู้สึกอึดอัด และเกิดเป็นความเบื่อหน่ายกันขึ้นมา ไม่ใช่เพียงแค่ภรรยาเท่านั้น สามีก็ด้วย หากมีนิสัยแบบนี้ก็จะทำให้ฝ่ายภรรยาเบื่อได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณทั้งสองควรปรับตัวเข้าหากัน เพราะมันอยู่ที่คุณแค่สองคน 5. ไม่ใส่ใจกัน บางครั้งภรรยาก็อาจจะเหนื่อยจากการทำงานบ้าน เลี้ยงลูกแล้วยังต้องมาเอาใจสามีอีก แต่ถ้าคุณคิดแบบนี้มันก็ไม่ผิด แต่อย่าลืมว่าขนาดคุณที่เป็นภรรยายังต้องการการใส่ใจจากสามี ถ้าคิดถึงหัวอกของสามีเขาก็ต้องการคนมาใส่ใจเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าเหนื่อยจากการทำงานแล้วก็หงุดหงิดใส่กัน ถ้าขืนยังทำแบบนี้อาจจะมีเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องได้ เพราะฉะนั้นภรรยาก็ควรจะใส่ใจสามี ดูแลเป็นห่วงเป็นใยเขาหน่อย ทำหน้าที่ของคุณให้ดี ไม่ต้องทำเยอะแต่ทำบ่อยๆ และให้เป็นประจำ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย